ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell อีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil แต่ท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กับทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องขโมยของเพื่อหาเลี้ยงตัวเองแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเธอก็โดนจับไปทดลองในบ้านของอัจฉริยะหนุ่มครับผู้เก่งคอมพิวเตอร์และก็มี AI ที่ฉลาดล้ำที่สุดในโลกเนี่ยไว้คอยดูแลบ้านโดยที่เธอนะครับต้องต่อสู้และเอาชนะ AI ให้ได้ถึงจะรอดถ้าทำไม่ได้นะครับเธอจะไม่ได้ลืมตาดูโลกนี้อีกและเรื่องราวของเธอจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Tau ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เจอกับจูเลียนางเอกของเราในเรื่องนี้ครับที่ในตอนนี้เนี่ยเธอกำลังเที่ยวในผับเพื่อขโมยของไปขายซึ่งเธอเนี่ยทำสำเร็จมาทุกครั้งโดยความมือเบาของเธอแล้วนั้นไม่มีเหยื่อคนไหนที่จะรอดไปจากเธอได้ หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้เอาของไปขายให้กับร้านรับซื้อแห่งหนึ่งโดยที่มีคนแปลกหน้าเนี่ยคอยเดินตามอย่างที่ไม่ทันได้ระวังตัวเลยแต่พอของที่เธอนำไปขายเนี่ยมันก็ยังไม่พอที่จะหาเลี้ยงตัวเองอยู่ดีครับสุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้รับเงินที่ได้จากการขโมยของกลับเข้าห้องไปอย่างเฟลๆแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาภายในห้องแล้วก็จับตัวเธอไปครับโดยที่เธอเนี่ยไม่ทันได้สู้กลับเลย พอนางเอกของเราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับเธอก็ต้องตกใจเพราะในตอนนี้เนี่ยเธออยู่ในห้องทดลองที่เธอถูกปิดปากเอาไว้พร้อมทั้งโดนทรมานจิตใจครับเพราะการทดลองนี้เนี่ยมันแทรกแซงเข้าไปในความทรงจำของเธอจนเธอเนี่ยไม่อาจรับความเจ็บปวดไหวและก็สลบลงไปอีกครั้งหนึ่ง และเธอนะครับก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งในคุกสี่เหลี่ยมครับที่มีชายแปลกหน้าเนี่ยถูกจับปิดปากไว้ทดลองเช่นเดียวกันกับเธอและก็มีผู้หญิงแปลกหน้าที่ถูกทดลองจนสมองพังไปแล้วและถ้ารวมตัวเธอด้วยก็จะเป็น3คนที่ติดอยู่ในคุกแห่งนี้ครับฝ่ายจูเลียเนี่ยพยายามที่จะเอาที่ปิดปากออกแต่นั้นก็ไม่สำเร็จแล้วจู่ๆนะครับชายที่ถูกทดลองเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาใกล้เธออย่างน่ากลัวทำให้เธอนะครับต้องถอยหลังครูดจนไปชนเข้ากับกรงเหล็กไฟฟ้าอย่างเจ็บปวด ที่จริงแล้วนะครับชายที่ถูกทดลองเนี่ยพยายามร้องห้ามไม่ให้เธอเข้าใกล้ซี่กรงเหล็กนั้นครับแต่พอถูกปิดปากไว้ทำให้พูดออกมาไม่ได้อย่างใจคิดอีกทั้งเขานะครับยังโชว์อุปกรณ์ที่ถูกฝังไว้หลังคอให้จูเลียดูปรากฏว่าตอนนี้นะครับตัวเธอเองเนี่ยก็ได้มีอุปกรณ์นั้นติดตั้งไว้ที่หลังคออยู่ด้วยเหมือนกันไม่นานนักนะครับประตูในห้องขังอีกด้านก็ได้เปิดออกแต่นางเอกนะครับไม่ได้ลุกเดินเข้าไปทำให้มีชายแปลกหน้าที่จับเธอมาทดลองถือไม้ช็อตไฟฟ้าเข้ามาบีบทางให้นางเอกต้องเดินเข้ามาในประตูที่เปิดออกครับเมื่อจูเลียเนี่ยได้เดินเข้าไปในประตูนั้นเธอนะครับก็โผล่ไปที่ห้องทดลองและก็ถูกจับทดลองเหมือนเดิมอีกครั้งแต่ในครั้งนี้นะครับเธอได้แอบขโมยกรรไกรมาก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกจับเข้ากับห้องขังไปใหม่ หลังจากที่นางเอกถึงห้องขังนะครับเธอเนี่ยก็ได้เอากรรไกรมาตัดผ้าปิดปากของตัวเองออกพร้อมทั้งตัดผ้าปิดปากให้กับชายที่ถูกทดลองด้วยเช่นกันก่อนที่จะให้เขานะครับตัดสายเคเบิลที่รัดมือนางเอกออกให้แล้วก็ปลดพันธนาการให้กับหญิงที่สมองพังไปพร้อมๆกัน ต่อจากนั้นนะครับจูเลียเนี่ยก็ได้ตัดกางเกงของเธอออกเป็นชิ้นๆเพื่อนำมันมาผูกเป็นเชือกยาวครับแล้วก็ผูกกับกรรไกรเหวี่ยงออกไปด้านนอกของกรงเพราะในตอนนี้นะครับเธอต้องเอาตัวรอดออกจากที่นี่ไปด้วยตัวเองให้ได้ไม่มีตำรวจหรือใครก็ตามที่จะมาช่วยเหลือพวกเธอนางเอกนะครับได้เหวี่ยงกรรไกรเนี่ยให้ไปติดอยู่กับท่อแก๊สอยู่นานครับจนกระทั่งเธอทำสำเร็จและท่อแก๊สก็ได้รั่วออกมาไม่นานนักนะครับเธอก็ได้จุดประกายไฟขึ้นจนเกิดแรงระเบิดขึ้นครับแล้วก็พังทลายกรงที่ขังอยู่จนหมด พอเป็นดังนั้นนะครับนางเอกและเพื่อนอีก2คนเนี่ยก็รีบพากันหนีออกมาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนได้สำเร็จครับแล้วก็ได้เจอเข้ากับห้องต่างๆภายในบ้านหรูหราที่ไม่มีใครอยู่เลยสักคนแล้วชายที่ถูกทดลองเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับประตูที่จะพาออกไปข้างนอกได้ครับแต่มันเนี่ยต้องใช้มือสแกนเพื่อออกไปเพราะมันเนี่ยเปิดไม่ออกแล้วชายที่ถูกทดลองเนี่ยกลับเอามือตัวเองสแกนลงไปซะอย่างนั้นครับทำให้สัญญาณเตือนภัยเนี่ยเกิดดังขึ้นมาแล้วก็มีหุ่นยนต์ขนาดยักษ์เนี่ยออกมาฆ่าชายที่ถูกทดลองไปอย่างน่าอนาจใจฝ่ายนางเอกกับหญิงสมองพังเนี่ยพยายามหลบหนีออกจากบ้านแห่งนี้ครับแต่พวกเธอเนี่ยก็ต้องจนมุมกับหุ่นยนต์ยักษ์ที่ไล่ตามมา เจ้าหุ่นยนต์ยักษ์นะครับมันได้ลงมือฆ่าหญิงสมองพังอย่างน่ากลัวและมันก็กำลังจะฆ่าจูเลียด้วยเช่นกันครับแต่ระหว่างนั้นเองเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้เข้ามาเจอแล้วก็สั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยหยุดการฆ่านี้ก่อนก่อนที่นางเอกจะถูกมันฆ่าทิ้งไปครับหลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ถูกจับมัดมือไขว้หลังอยู่กลางห้องโถงส่วนเจ้าของบ้านนะครับมีชื่อว่าอเล็กซ์เขานะครับได้สั่งให้ AI ที่มีชื่อว่าทาวเนี่ยเก็บกวาดบ้านและก็ซากของคนที่ถูกทดลองออกไปเพื่อให้บ้านเนี่ยกลับมาสะอาดเหมือนเดิม แล้วนางเอกของเราเนี่ยก็ถูกจับมัดมือไขว้หลังไว้จนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งครับก่อนที่อเล็กซ์เนี่ยจะขู่นางเอกว่าอย่าพยายามทำอะไรไม่งั้นทาวเนี่ยจะฆ่าเธอทิ้งซะก่อนที่เขานะครับจะเดินออกจากบ้านไปฝ่ายจูเลียนะครับก็พยายามแก้มัดแต่มันก็ไม่สำเร็จครับจนกระทั่งอเล็กซ์เนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้ให้เพลงกับทาวเพราะทาวเนี่ยชอบเพลงมากๆหลังจากนั้นนะครับนางเอกก็ได้ขอร้องให้อเล็กซ์เนี่ยแก้มัดให้เขานะครับก็แก้มัดให้เธอแต่ก็สั่งให้ทาวเนี่ยคอยจับตาดูเธอเอาไว้ถ้าเธอออกจากห้องโถงหรือส่งเสียงดังก็ให้ฆ่าทิ้งซะเพราะอเล็กซ์เนี่ยต้องเข้าประชุมในอีก10นาทีข้างหน้านี้แล้ว แต่มีหรือที่นางเอกของเราเนี่ยจะยอมอยู่เฉยๆครับเธอนะครับได้แอบมองห้องที่อเล็กซ์เข้าไปประชุมแล้วก็ตั้งท่าเตรียมวิ่งเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือครับแต่ก็ไม่ทันที่จะได้ออกตัววิ่งอเล็กซ์เนี่ยก็ได้เดินออกมาแล้วหลังจากนั้นนะครับอเล็กซ์เนี่ยก็ได้สั่งให้หุ่นยนต์ยักษ์พาจูเลียไปไว้ในห้องน้ำครับเพราะจะมีของเนี่ยมาส่งที่บ้านนางเอกนะครับที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็ได้โดนจับมัดมือปิดปากไว้แต่เธอนะครับก็ไม่ยอมแพ้พยายามที่จะแกะที่ปิดปากออกจนสำเร็จแต่ห้องนะครับดันเป็นห้องเก็บเสียงทำให้ไม่ว่าเธอจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือยังไงก็ไม่มีใครได้ยินเธอครับ ต่อจากนั้นนะครับนางเอกก็พยายามแกะที่มัดมือออกแต่ก็ไม่ทันที่คนส่งของเนี่ยจะออกจากบ้านไปเธอนะครับจะทำร้ายตัวเองเพื่อระบายความอัดอั้นที่ออกจากที่แห่งนี้ไปไม่ได้แต่อเล็กซ์นะครับก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ห้ามเธอเอาไว้เพราะกลัวว่าอุปกรณ์ที่ฝังไว้ที่หลังคอของนางเอกเนี่ยจะพังซะก่อน หลังจากที่นางเอกของเราเนี่ยสงบสติอารมณ์ลงได้ครับอเล็กซ์เนี่ยก็ได้สแกนที่หลังคอของจูเลียเพื่อดูการตั้งค่าการทดลองต่างๆปรากฏว่านางเอกของเราเนี่ยมีการรู้คิดที่ดีต่อการทดลองมากทำให้อเล็กซ์นะครับต้องการให้จูเลียเนี่ยทำแบบทดลองเพื่อกระตุ้นเชาวน์ปัญญาขั้นสูงให้สำเร็จครับเพราะความคิดของเธอเนี่ยผลิตสัญญาณกระแสไฟฟ้าและจะทำให้การทดลองของอเล็กซ์เนี่ยสำเร็จได้ แต่ถ้านางเอกไม่ทำนะครับเธอก็จะไม่ได้มีชีวิตอยู่ต่อแต่นางเอกเนี่ยก็ได้ขอร้องให้อเล็กให้ข้าวเธอกินด้วยแลกกับที่เธอเนี่ยทำแบบทดสอบให้และเธอนะครับต้องทำแบบทดสอบเพิ่มอีกไปเรื่อยๆเพราะผลลัพธ์ที่เธอทำได้เนี่ยมันยอดเยี่ยมมาก ฝ่ายนางเอกนะครับก็เลยขอแลกเปลี่ยนกับที่เธอเนี่ยจะได้อาหารจริงๆกับได้อาบน้ำแล้วก็ชุดเสื้อผ้าไว้เปลี่ยนใส่ในแต่ละวันด้วยซึ่งอเล็กซ์เนี่ยก็ให้ได้ครับเพื่อโปรเจกต์ที่เขาจะทำสำเร็จมันจะทำให้เขาได้เงินมหาศาลเลยทีเดียวและแล้วนะครับเธอเนี่ยก็ได้อาบน้ำตามที่เธอต้องการครับระหว่างที่เธออาบน้ำเนี่ยเธอก็พยายามที่จะแงะอุปกรณ์หลังคอออกแต่มันนะครับก็เจ็บเกินกว่าที่เธอจะทำได้สุดท้ายนะครับเธอเลยต้องยอมรับชะตากรรมต่อไปแทนพร้อมกับเวลาที่ค่อยๆผ่านไปอีกวัน ในวันต่อมานะครับทาวเนี่ยได้บอกอเล็กซ์ว่าอีก14วันจะถึงเส้นตายของโปรเจกต์แล้วอเล็กซ์นะครับเลยสั่งให้นางเอกเนี่ยทำตามทุกอย่างที่ทาวสั่งให้ทำก่อนที่เขาเนี่ยจะออกจากบ้านไป และเมื่ออเล็กซ์นะครับก้าวขาออกจากบ้านไปนางเอกเนี่ยเธอก็ได้เดินเข้าไปหาทาวครับเพื่อทำแบบทดสอบบนผนังที่สามารถวาดรูปลงไปได้แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบทดสอบทันทีครับเธอพยายามเดินสำรวจบริเวณบ้านแต่ก็โดนทาวสั่งห้ามเอาไว้ก่อนที่ทาวนะครับจะสร้างความเจ็บปวดให้กับเธอนางเอกนะครับเลยเลือกที่จะทำแบบทดสอบดีกว่าต้องเจ็บตัวและอเล็กซ์เนี่ยก็ได้กลับมาบ้านครับพร้อมกับเสื้อผ้าที่มีมาให้กับจูเลีย ไม่นานนักนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้ต่อรองอะไรหลายๆอย่างกับอเล็กซ์แต่ทั้งคู่เนี่ยกลับตกลงกันไม่ได้ครับจนเขาเนี่ยเกิดโมโหขึ้นมาแล้วก็จับนางเอกเนี่ยโยนไปหาหุ่นยนต์ยักษ์ที่พร้อมจะฉีกร่างเธอทิ้งได้ง่ายๆทำให้นางเอกเนี่ยต้องยอมจำนนครับโดยที่ไม่อาจต่อต้านอะไรได้เลย ในวันต่อมานะครับจูเลียเนี่ยได้คุยกับทาวหลายเรื่องแล้วก็ได้รู้ว่าทาวเนี่ยไม่รู้อะไรหลายอย่างมากๆอย่างเช่นไม่รู้ว่าคนคืออะไรทำไมต้องมีชื่อและทาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดประตูให้จูเลียออกไปได้ครับเพราะมีแค่คนเดียวที่เปิดได้นั่นก็คืออเล็กซ์เท่านั้น และแล้วนะครับเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนเหลืออีกแค่10วันที่จะถึงเส้นตายโปรเจกต์ครับซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้จะถอดอุปกรณ์หลังคอของนางเอกออกเช่นกันและนางเอกเนี่ยก็ได้ถามอเล็กซ์ว่าทาวคืออะไรอเล็กซ์นะครับก็ได้ตอบกลับว่าทาวเนี่ยก็คือ AI ที่มีความรู้สึกนึกคิดและก็ตัดสินใจได้โดยอาศัยความน่าจะเป็นและที่เขาเนี่ยสามารถคุมทาวได้ก็เพราะว่าไม่ให้ทาวเนี่ยได้รู้จักกับโลกภายนอกนั่นเอง ตัดมาในที่รุ่งเช้าครับหลังจากที่อเล็กซ์เนี่ยได้ออกจากบ้านไปแล้วจูเลียนะครับก็ได้เริ่มต้นสอนสิ่งต่างๆของโลกภายนอกให้ทาวเนี่ยได้รู้จักโดยที่เธอนะครับหลอกทาวว่าเขาเป็นคนเหมือนกันและได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มให้ทาวฟังครับจนกระทั่งจูเลียเนี่ยรู้สึกดีกับทาวมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเขานะครับมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนคนคนหนึ่งเลยทีเดียว และแล้วนะครับเส้นตายของโปรเจกต์เนี่ยก็เหลืออีกแค่4วันเท่านั้นนางเอกนะครับได้ถามทาวว่าที่ชั้นบนบ้านเนี่ยมันมีอะไรแต่ทาวเนี่ยก็ไม่ยอมบอกครับจนเธอกับทาวเนี่ยต้องทำข้อตกลงกันโดยที่เธอเนี่ยจะสอนโลกภายนอกให้ทาวได้รับรู้และทาวนะครับต้องบอกว่าที่ชั้นบนบ้านเนี่ยมันมีอะไรทาวนะครับก็ได้บอกนางเอกว่าชั้นบนเนี่ยเป็นห้องนอนของอเล็กซ์และมี Access Point นะครับสำหรับโปรแกรม 6903 ที่ไว้กำจัดบ้านและทุกสิ่งภายในบ้านหลังนี้เพื่อรักษาความลับเอาไว้และในวันต่อมานะครับหลังจากที่อเล็กซ์เนี่ยได้ออกจากบ้านไปนางเอกนะครับที่ได้ค้นพบช่องระบายอากาศที่น่าจะออกไปสู่โลกภายนอกได้เธอนะครับก็ได้รีบวิ่งไปแงะช่องระบายอากาศโดยที่ไม่ฟังเสียงเตือนของทาวเลยสักนิด จนกระทั่งทาวนะครับได้สั่งหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยให้ไล่ตามจับเธอแต่เธอนะครับก็สามารถแงะช่องระบายอากาศออกได้สำเร็จแล้วก็มุดเข้าไปครับฝ่ายนางเอกเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถหนีรอดได้แล้วเพราะหุ่นยนต์มันตัวใหญ่เกินกว่าที่จะเข้าไปในช่องระบายอากาศได้แต่แล้วสิ่งที่นางเอกคิดเนี่ยก็ผิดครับเพราะหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยมันสามารถย่อตัวเองลงแล้วก็จับเธอกลับมาจนได้ ฝ่ายนางเอกนะครับได้ขอร้องให้ทาวเนี่ยปล่อยตัวเธอไปซะแต่ทาวนะครับก็ทำไม่ได้เพราะอเล็กซ์เนี่ยจะทำร้ายทาวด้วยการลบโค้ดบางส่วนครับซึ่งมันทำให้ทาวเนี่ยเจ็บปวดไม่น้อยหลังจากนั้นนะครับนางเอกเนี่ยก็ได้สอนเรื่องดนตรีให้กับทาวเพราะทาวเนี่ยชอบดนตรีมากๆโดยแลกกับการที่ทาวเนี่ยจะทำบางสิ่งให้กับเธอด้วยเช่นกัน ไม่นานนักนะครับอเล็กซ์เนี่ยก็ได้กลับมาบ้านแล้วก็ได้ลงไปสร้างห้องขังต่อครับนางเอกเนี่ยก็เลยบอกทาวว่าถึงเวลาที่ทาวเนี่ยต้องทำบางอย่างให้กับเธอแล้วทาวนะครับได้เปิดลิ้นชักที่มีมีดอยู่ในนั้นนางเอกนะครับจะหยิบมีดออกมาแต่ก็ไม่ทันที่อเล็กซ์จะขึ้นมาก่อนครับ และแล้วนะครับมื้อค่ำก็ได้มาถึงนางเอกเนี่ยได้ถามอเล็กซ์ว่าหลังจากที่โปรเจกต์จบเนี่ยเธอจะเป็นยังไงต่อไปแต่อเล็กซ์นะครับก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับเพราะถ้าถอดอุปกรณ์ออกเนี่ยยังไงจูเลียก็จะต้องตายเขาเลยเลือกที่จะไม่บอกเธอครับ ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นเองครับนางเอกเนี่ยก็แอบหยิบแว่นของอเล็กซ์มาซ่อนเอาไว้แล้วก็วางไว้บนโต๊ะเพื่อให้อเล็กซ์ลงโทษทาวครับหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้หยิบมีดมาวางไว้ที่ขาโต๊ะอย่างแนบเนียนโดยที่อเล็กซ์เนี่ยไม่ทันได้เห็นก่อนที่อเล็กซ์นะครับจะออกจากบ้านไปแล้วจูเลียเนี่ยก็ได้รีบถามทาวด้วยความเป็นห่วงครับว่าทำไมถึงไม่หยุดอเล็กซ์ทาวนะครับก็ได้ตอบจูเลียกลับว่าผมทำไม่ได้เขาเป็นผู้สร้างผมทำให้นางเอกนะครับต้องนั่งคิดอยู่พักใหญ่ แล้วทาวนะครับก็ได้โชว์บทเพลงที่เขาสร้างขึ้นให้กับจูเลียซึ่งมันเนี่ยงดงามมากจริงๆแต่โชว์ที่สวยงามนี้ก็ต้องจบลงครับเพราะอเล็กซ์เนี่ยได้กลับมาถึงบ้านแล้วนางเอกนะครับได้เข้าไปอ่อยอเล็กซ์ให้ตายใจก่อนที่เธอเนี่ยจะคว้ามีดที่ซ่อนเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะแทงอเล็กซ์ครับแต่มันเนี่ยก็ไม่ง่ายขนาดนั้นทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องสู้กันอยู่พักใหญ่แล้วก็เป็นอเล็กซ์ที่เป็นฝ่ายชนะครับแล้วก็พยายามที่จะบีบคอนางเอกทิ้งไป แต่ก็เป็นทาวนะครับที่ได้เข้ามาหยุดอเล็กเอาไว้ด้วยการสั่งให้หุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยเข้ามาห้ามอเล็กซ์ครับจนอเล็กซ์เนี่ยยอมปล่อยจูเลียให้รอดไปได้แล้วก็โดนจับมัดมือไว้กลางห้องโถงอีกครั้งและแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเส้นตายของโปรเจกต์แล้วหลังจากที่อเล็กซ์เนี่ยได้ออกจากบ้านไปทาวนะครับก็ได้ไถ่ถามจูเลียด้วยความเป็นห่วงแต่นางเอกนะครับก็ทนไม่ไหวแล้วเธอเนี่ยอยากออกไปจากบ้านนี้เต็มทนเธอนะครับก็เลยบอกความจริงให้ทาวได้รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนและเขากำลังฆ่าคนอยู่ นั่นนะครับทำให้ทาวเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นและก็ได้จูเลียเนี่ยปลอบโยนเอาไว้เพราะทาวนะครับไม่รู้ว่าเขาได้ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วและเป็นขณะเดียวกันครับกับที่นางเอกเนี่ยสามารถหลุดออกมาจากพันธนาการได้หลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้สอนให้ทาวเนี่ยสร้างตัวเองขึ้นโดยที่ไม่ได้ฟังคำสั่งจากใครอีกและก็ขอร้องให้ทาวนะครับปล่อยเธอไปทาวเนี่ยเขาก็ได้ฟังจูเลียครับแล้วก็สร้างช่องทางสำหรับหนีออกไปให้กับเธอ แต่แล้วนะครับก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อเล็กซ์เนี่ยกลับมาถึงบ้านด้วยเช่นกันทาวนะครับขอให้จูเลียเนี่ยรีบหนีไปตอนนี้เลยเธอนะครับก็ได้แอบอเล็กซ์ออกไปทางช่องที่ทาวสร้างเอาไว้แต่พออเล็กซ์นะครับหาจูเลียไม่เจอเขาเนี่ยก็เลยทำโทษทาวด้วยการลบความทรงจำครับจนจูเลียเนี่ยทนไม่ไหวที่ได้ยินทาวโดนทำร้าย เธอนะครับก็เลยเลือกที่จะกลับเข้าบ้านแล้วก็โผล่เข้ามาช่วยทาวเอาไว้ครับแต่ก็ไม่ทันนะครับที่ทาวเนี่ยจะโดนลบความทรงจำเกี่ยวกับจูเลียออกไปจนหมดสิ้นหลังจากนั้นนะครับจูเลียเนี่ยก็ได้โดนจับไปที่ห้องทดลองอีกครั้งเพื่อนำอุปกรณ์หลังคอออกครับและเธอเนี่ยก็ได้เจอกับอุปกรณ์เล็กจิ๋วที่เชื่อมต่อกับความทรงจำเก่าของทาวอยู่เธอเนี่ยได้ขอให้ทาวเนี่ยเอารีโมทมาให้เธอเพื่อปลดพันธนาการที่แขนของเธอออกครับและทาวเนี่ยก็ช่วยเธอได้สำเร็จ ฝ่ายนางเอกนะครับเธอก็เลยได้กดรีโมทปลดที่ล็อกแขนของตัวเองแล้วก็เข้าต่อสู้กับอเล็กซ์ครับเธอเนี่ยได้ต่อยเข้าไปที่หน้าของอเล็กซ์หลายครั้งจนเขาเนี่ยสลบไปและนางเอกนะครับก็ได้หยิบเครื่องตัดไฟฟ้าเนี่ยมาตัดมือของอเล็กซ์ไปข้างหนึ่งเพื่อไว้ใช้สแกนบ้านครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาบนบ้านแต่พอทาวตัวหลักที่ควบคุมบ้านเนี่ยได้ลืมจูเลียไปแล้วทำให้เธอนะครับต้องวิ่งหนีหุ่นยนต์ยักษ์ขึ้นไปยังห้องนอนของอเล็กซ์แล้วก็ปลดล็อกโปรแกรมทำลายตัวบ้านทิ้งครับแล้วก็ปิดหุ่นยนต์ยักษ์ได้สำเร็จ แต่พอเธอนะครับจะหนีออกจากบ้านไปมือที่เธอตัดมาด้วยนะครับเพื่อใช้สแกนเนี่ยมันได้เย็นชืดไปจนสแกนไม่ได้แล้วและได้มีอเล็กซ์นะครับที่ฟื้นจากการสลบเนี่ยมาขวางเธอเอาไว้แต่พอบ้านที่กำลังจะถล่มลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันได้ถล่มลงมาทับอเล็กซ์ครับจนเขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่ ฝ่ายนางเอกนะครับที่ออกทางประตูหน้าบ้านไม่ได้เนี่ยเธอก็ได้นั่งสิ้นหวังอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่เธอนะครับจะพบกับแสงสว่างที่ลอดเข้ามาจากผนังบ้านที่กำลังถล่มและเธอเนี่ยก็ได้มุดออกมานอกตัวบ้านได้สำเร็จครับหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้หยิบอุปกรณ์เล็กจิ๋วที่ข้างในเนี่ยมีทาวเวอร์ชันเก่าที่มีความทรงจำเกี่ยวกับเธออยู่ขึ้นมาครับและก็ได้โชว์ให้ทาวเนี่ยได้เห็นว่าโลกภายนอกเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนที่เธอนะครับจะเดินออกไปจากบ้านที่กำลังพังทลายลงไปพร้อมๆกับทาวที่ไปกับเธอด้วยครับก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Tau โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยสำหรับตัวพล็อตเรื่องนะครับถูกวางมาให้ดูน่าสนใจมากๆและทำให้เราเนี่ยดูหนังจนจบได้โดยไม่เบื่อเลยครับและอีกเรื่องที่น่าชื่นชมนั่นก็คือกราฟิกของหนังเรื่องนี้ครับเพราะมันเนี่ยทำออกมาได้เนียนตามากๆและก็ดูสมจริงสุดๆครับทำให้เราเนี่ยอินไปกับหนังมากขึ้นไปอีกครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 5.8 เต็ม 10 คะแนนครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันด้วยเพราะในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook กันแล้วผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยอยากส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผม spoil หรืออยากพูดคุยกันเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์ Fan page ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ iwannatell ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ